แฮมทาโร่เด็กผู้หญิงสาวสาวร้องเพลงดอนนัทโทคิโมซุโตกับคิมิโนโคโคโรวาคากายาอิเตรุคายเพลงของ Love Live Sunshine กับ Love Live Squad Project ของไทยสตีเดสเกฟฟูลช็อต แฮมทาโร่เด็กผู้หญิง The Grammy Gold Singers เสียงภาคของเด็กนักเรียนหญิงของโรงเรียนบ้านบางถ้ำ แนะนำตัวละคร Love Live แพรวาพัชรีเสียงภาคณัฐฐาหาสติพันธ์ ตั๊กแตนชลดาเสียงพระณชยานันทนภัทรกุล สิริพรอำไพพงษ์เสียงภาพพิมพ์ออนแซ่ย่าง เอิญสุรติการเสียงภาคธัญญารัตน์นำโชติชัยเจริญเอริอายาเสเสียงภาคชนะภาแซ่ย่าง ออกข้าทิพย์ธิดาดีเสียงภาคชนะภาแซ่ย่างเอาข้าทิพย์ชอดอกกุหลาบแม้หน้าตาจะเหมือนกับชนะภาเปียกตีบาบาอย่างนี้ขอซ้ำอะไรสามชั้นนิดนึง เอิ้นขวัญวรัญญาเสียงพระสุทธวันพรหมเทพเหมือน Scary Movie Femi Fatality ผู้หญิงแก้ผ้าออกไปข้างนอกไม่ได้เดี๋ยวโดนพ่อแม่จะตีเอา Boss Movie Keep Making Love หลิวอาราดาเสียงผ้าปานาดาแซ่เติน ดอกอ้อทุ่งทองเสียงผ้าสาวนีแซ่จ๋าว บิโจรินโฮชิโซราเสียงผ้าเด็กชายที่ติวุแซ่จ๋าคือเด็กๆจากสาวว่าน้ำมาเป็นสายยางค่ะเจนนิ่งกับเชอแตมสายว่าตาว่าน้ำกับใส่ชุดว่ายน้ำเป็นสาวแล้วเจนนิ่งกับเชอแตมรู้สึกสวยเป็นผู้หญิงมิตตี้ใส่ชุดว่ายน้ำเสื้อกล้ามเป็นหนุ่มไม่ได้ใส่กระโปรงชุดว่ายน้ำมันโตมากๆเป็นหนุ่มมิตตี้หล่อมิตตี้รู้สึกเท่เป็นผู้ชาย จักรจันทร์วันวิสาเสียงพระนัชยาสะสมจักรจันทร์วันวิสาก็ยังคิดถึง ข้าวเหนียวน้อยร้องเพลงกับน้องบานี่กับพี่บานี่น้องบานี่เสียงภาคบุญศิลป์กอสุพี่บานี่เสียงภาคสุกิแซ่จ๋าวสปาร์เคิลนิตยาพัชมินาธัญนุชฟอราสุพรรษา บาเรตจิดาพร แซนดี้ชุติการ เปเปอร์วานิดา ฮาร์โมนีนิชนันบิโจลำธารโซลาร่าวิภารัตน์ โฮโนกะ ทิติภาโคโตริสุทาวัน อุมิธนพร มากิธัญรัตน์เอริชนาภาโนโซมิพิมออนนิโค รัตติการ รินทิติวุฒิคายโยชินหทัยชนก 濡れ力君に会いに行こう。寂しいから君に会いに行こう。会いに行くよ。そんな気持ちになるんだ。進む時悩む時つながっているんだねずっと。ほ本気のはい夢で Let's go 明日をはい掴むここきっとできるよ君なら。たまにはゆっくり君のペースでやりたいことたち見つめてごらん。その後頑張れ全力でね。頑張ろうよ気分が晴れて青空へ舞い上がるよ。どんな時だって君を見つめてる。楽しいなら君のそばにいたい。悲しいなら君のそばにいたい。そばにいるよ。言葉じゃ言えなくても抱きしめてみようかな。伝えたいよ大好きだって。本気のはい夢は Let's go ちょっぴりはい苦いここ刺激になると笑おう。優しく厳しく励まし合って思いを願いを叶えていこう。みんなで頑張る全力でね。頑張ろうよ未来の中で輝いてみたいんだよ。強くなれ自分から逃げちゃダメ。強くなれ焦らずに受け入れて自分を。それが大事なんだ。โอ้โหแฮมทาโร่เด็กผู้หญิงร้องเพลงดอนนัทโทคิโมสุโตสาวสาวร้องเพลงออกเสียงดี เก่งกว่า Love Live Sunshine กับ Love Live Squad Project อันนี้นามิดะคุงน้ำมันพี่เตวูซาเจ้า นามิดะน่ารักมากหน้าตาเหมือนพี่เตวูซาจ๋าเปียบ たまにはゆっくり君のペースでやりたいことたち見つめてごらん。その後頑張れ全力でね頑張ろうよ気分が晴れて青空へ舞い上がるよ。どんな時だって君を見つめてる。嬉しいから会いたいよ。寂しいから会いたいよ。楽しい悲しいそして会いたくなるんだ。どんな時も
แต่มันก็เป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะ ถึงแม้โนบิตะ
แฮมทาโร่เด็กผู้หญิงร้องเพลงดอนนาโทคิโมซุตโตเก่งจังเลย ร้องเพลงได้ออกเสียงชัดเจนอยู่ดี เก่งกว่ามิวส์
เฮ้ยเฮ้ยทำอะไรสักอย่างสิ การทำให้โดเรมอนหยุดได้นะมันก็ ทำยังไงดีอะเอ้ย ฮ่าใจเอ็นคอนเสิร์ตของฉันใกล้จะเริ่มแล้วนะ รีบๆมาเร็วเข้าเถอะ ใจเอ็น
ฉันไม่อยู่ ไม่อยู่บ้าน ไม่อยู่บ้าน
ต่อไปแฮมทาโร่เด็กผู้หญิงร้องเพลงคิมิโนโคโคโรวะคากายาอิเตรุคาย Love Live Sunshine Aqours
ไม่อยากไปสักหน่อยมาบังคับทำไม
ใจเอ็นงั้นไป
แพรวาพัชรีเสียงภาคนัทถาหาสติพันธ์ ดอกอ้อทุ่งทองเสียงภาคสาวนีแซ่จ๋าว ข้าวทิพย์ธิดาดินเสียงภาคชนะภาแซ่ย่าง
ทำไมทำไมล่ะ
หลิวอาจาริยาเสียงภาคปัดนัดดาแซ่เติน
ทุกคนไปรวมตัวกันที่
เอิญขวัญวรัญญาเสียงภาคสุทธวันพรหมเทพ เอิญสุรติการเสียงภาคธัญญารัตน์นำโชคชัยเจริญ สิริพรอำไพพลเสียงภาคพิมพ์ออแซ่ย่างจักรจันทร์ววิสาเสียงภาคนัชยาสุสม ตั๊กแตนชลดาเสียงภาคนัชยานันทนภัทรกุล
ไม่มา
หนีไปแล้วแน่ๆเลย
ใจร้ายที่สุดเลยโนบิตะเนี่ยทุกคนกำลังลำบากอยู่แท้
โทษอะไรไม่ได้จริงด้วย เอาละขอโทษที่ให้รอการแสดงจะเริ่มนะบัดนี้แล้ว
สปาร์เคิลนิตยา บิโจลำธาร แซนดี้ชุติการ ฮาร์โมนีนิชานัน เปปเปอร์วนิดา
จังนะฉันเพิ่งจะตรวจ
บาเรตจินดาพร
คงจะเสียละมั้ง
ฟอร่า สุพรรษา โซลาร่าวิภารัตน์พัชมีนาชัญญานุช
โอ๊ยเสียงแบบนี้
จิกะ นัทถา
ก่อนแล้ว
โย ซัว ริโกะ นัชยา รูบี้ ช่อทิพย์ฮานามารุ สุพนี โยฮาเนะ พรทิรา ดายะ สุชาดี มาริ สิริวิมล คานัน นัชยา
เอาละทุกคนขอโทษนะที่ทำให้ตกใจไปละ ไปแล้วเหรอ
今未来変えてみたくなったよ。だって僕たちはまだ夢に気づいたばかり。きっかけは何でもいいから一緒にときめきを探そうよ。わちょいときめきオーライ本当に望むことなら叶うんだと証明してみるんだ。ちっぽけな自分がどこへ飛び出せるかな。わからないわからないままで、ああ始めよう。君の心は輝いてるかい。胸に聞いたら Yes とこてるさ。この笑顔がみんなを変えるかな。ようないよは照らしてる僕らの夢。 Oh yes ドキドキサンシャイン。退屈が苦手でいいのさ。一緒に戦力で遊ぼうよ。合点戦力オーライ。時々迷いながらも一生懸命目標へとダッシュだ。うまくいかないって諦めたらきっと後から悔しいようだね。だから無茶だってやってみたいよ。その先はわからないわからない。でもね面白そう。さあおいで。君は何度も立ち上がれるかい。胸に手を当て Yes は笑うんだよ。まだ出会いにどんな意味があるか知らないけれど眩しいね。僕らの夢目覚めたんだよ。わー Oh yes ドキドキサンシャイン。 Oh yes ドキドキサンシャイン。 Oh yes ドキドキサンシャイン。
君の心輝いてるかい胸に聞いたら Yes と答えるさ。この出会いがみんなを変える今夜もないように照らされてるよ。何度も何度も立ち上がれるかい胸に手を当て Yes は笑うんだよ。まだ出会いにどんな意味があるか知らないけれど眩しいね僕らの夢。 Oh yes ドキドキサンシャイン目覚めたんだ。 Oh yes ドキドキサンシャイン。今未来変わり始めたかも。そうだ僕たちはまだ夢に気づいたばかり。
เอาล่ะพระเอกคือฉัน